ถุงเงิน พี่น้องครับ อีนางถุงเงินนี่ เมื่อคืนนี่ มันแอบไปหา แมวตัวผู้ครับ ไปหาผู้เบา กลับเข้าบ้าน เกือบหาหกทุ่มครับ ที่นี่ลูกมันก็ฮ้องเมิดคืนครับ ฮ้องหาแม่นะครับ เอาไปมามันก็เลยเริ่มเฝ้าแล้วครับที่นี่เริ่มเฝ้าว่าให้แม่มันไปหา แมวเถิกอีก มันบ่อยากได้พอไหมครับพี่น้องครับ แต่ว่าอีนางนี่ กำลังสิ หา ผัวอีก หมอนี่เป็นลูกครับ ไอ้ ขันเงินครับเป็นลูกอีนางนั่น อีนางถุงเงินนะครับพี่น้อง แต่ว่าเขาไก่แม่บ่ได้ครับแม่สิกัดเอา เพราะยังวัดดี เพราะว่า แม่บ่อยากให้มายุ่งเกี่ยว กับ ชีวิต อย่ามาห้ามแม่แม่สิมักผู้ใดก็บ่ต้องมาห้ามแม่พะนะ แต่ว่าหมอนี่สิเฝ้าครับพี่น้องครับเฝ้า เฝ้าห่างๆครับ เฝ้าแมว ลายขาวดำพี่น้อง มันสิเฝ้าวิสานนี่แหละ แต่ว่ามือนี้นะครับ อาจารย์คมสิออกไปซื้อยาคุมมาฉีดมันอยู่ แต่ว่าจักสิท่านบ่ท่านดอก คือแม่นมันเสร็จเขาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็บ่รู้ครับ มีท้องไม่รู้มาอีกยากอีกแล้วบัดที่นี่ ถ้าซ้ำนี่ก็พ่อตายแล้ว เฝ้าแม่มึงดีๆนะไอ้ขันเงิน มึงจะปล่อยให้ แมวผูหรือว่าแมวเถิก มาย่องแม่มึงนะ เฝ้าอีสานนี่แหละพี่น้องครับ เฝ้าแม่ แม่ก็เคี้ยวให้ ทุกเงิน กลับเข้าบ้านไหมเนี่ยกลับเข้าบ้านแม่ มึงสิมาว่าเหือจังไดเดี๋ยวนี้ ไป กลับเข้าบ้าน ไปเอื้อนเข้าบ้านไปเร็วเร็วมันจะไปแล้ว แมวไล่ตัวนั้นก็สำคัญกับพี่น้องครับแมวไล่แมวเถิกนานนาน ย่านแม่ครับอาทิตย์นี้ แต่ว่าย่านอยู่แต่ว่าบ่ยอม ออกข่างครับหันบอกไปแล้วแมวเถิกตัวที่แม่มันกำลังติดกำลังหมักอยู่ขนาดนี้พี่น้อง กัดกันสู่หมอนี่บ่ได้ครับหมอนี่ มีมีกำลังกลัวเป็นมวยกลัวครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยมันเฝ้ากันอยู่นี่แหละ <laughs> ปล่อยมันเฝ้ากันอยู่นี่แหละนะ เฝ้าอยู่นี่เด้อ แต่ว่าอีนางถุงทองครับ มันบ่มักแมวตัวนั้นแต่อีนางนี่มัก เฝ้าอีสานนี่นะพี่น้องครับ แต่ว่าแมวเถิกตัวนั้นบ่กล้าเข้ามาเพราะยังว่าตีเพราะว่าย่านแมวน้อยตัวนี้ครับ เฝ้าแม่มึงนะ พี่น้องครับเดี๋ยวถ้าว่าเชื่อนะครับเดี๋ยวสิอุ้มแมวตัวนี้ ออกไปครับมันสินำทันทีมา ลุก ลุกมานั่น มามานั่นแต่มันสินำมาครับพี่น้อง <laughs> เอาแน่นั่น <laughs> มึงจะไม่ยุ่งกับชีวิตแม่ ที่แม่จะไปมักผู้บ่าวใหม่เด้ ครับมันสิเฝ้าอีสานนี่อย่าประกาศกูซะ ปล่อยมันเฝ้ากันอยู่สิแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหากินข้าวก่อนบัดที่นี่ ย่ายเนื้อเป็นมกอีหยังบุ มกปลาพี่น้องครับ มกปลา หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหมก มกปลามันตายแล้ว เดี๋ยวเปิดเบิ้งจากห่อกันพี่น้องเป็นแต่กินบ่ หมกปลายังขึ้นมีแต่ผักแถวบ้านที่นี่ ตอนปลาไปทางไหนเนาะ โอ้นี่ครับนี่คือตอนปลาครับเป็นตอนปลาดุกครับหมกปลาดุกพี่น้อง พี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ มากินข้าวน้ำอาจารย์คมเด้อผู้ใดอยากกินข้าวกินข้าวง่ายครับพี่น้องครับบ่มีหยังกระทายแมวเล่นครับแต่ว่าเรื่องที่เว้ามาเป็นเรื่องจริงพี่น้องครับบ่ได้เสียแสงบ่ได้ตัวพี่น้องเด้ <laughs> เรื่องจริงอีหลีครับมื้อคืนแม่มัน ไปหาผู้บ่าวครับ ห้องหาแม่เมื่อคืนเทวาอีนั่งนั่นกลับมาครับเกือบหาทุ่มหกทุ่มครับ มื้อเช้าก็ปะทะกันแล้วครับครับ สู้แม่มันนะครับ มื้อนี้มันก็จะเฝ้าอยู่เมื่อมือสิละ มาพี่น้องกินของกันครับ พอกันชิบหน้ากันแล้วกันอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนกับความเจ็บจะสลายความไข่จะสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ มาเด้อผู้ใดสิกินข้าวน้ำอาจารย์คมบาชินยา